สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นนิทานเรื่องม้าแข่งในโรงสี มีม้าแข่ง เลื่องชื่ออยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งคว้ารางวัลมาได้หลายต่อหลายครั้ง มันจึงภูมิใจความเก่งกาจและความสามารถของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปม้าแข่ง ก็แก่ชราลงเรื่อยๆ จนมันวิ่งแข่งไม่ไหวอีกต่อไป เจ้าของจึงขายมันให้กับโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง เจ้าของโรงสีนำม้าแข่งที่ซื้อมาไปใช้งานในโรงสีอย่างหนัก โดยมอบหมายให้มันลากเครื่องโม่ข้าวทุกวัน ม้าแข่งรู้สึกเศร้าสลดใจในโชคชะตาของตนเองนัก มันคิดได้ว่าโลกนี้ช่างไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลย จริงๆ ครั้งหนึ่งข้าเคยมีชื่อเสียงที่สุดในสนามแข่งม้าอันทรงเกียรติ แต่ตอนนี้ข้ากลับต้องมาวิ่งเป็นวงกลมไปรอบๆ เครื่องโม่ข้าวเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเกียรติยศชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน